เอาละครับ อ่า ผมสิพามาเบิ่ง ควายแม่ท้องนะครับ เจ็ดเดือนนะครับ แต่สภาพ ผอมแห้งนะครับ ทรุดอย่างหนักนะครับ อ่า เจ้าของควายเพิ่นว่า อาการ ที่มันเริ่มเป็นมาตั้งแต่เดือนมกรา นะครับ มกราเดือนนี้ครับ พฤษภา สี่ห้าหกเดือนแล้วครับ มันแต่ว่ามันก็บ่ได้เป็น หนักไปเลยหรือว่าบ่ได้ ดีขึ้นไปเลย ว่าง่ายว่าอาการทรงตัวนะครับ อยู่สภาพนี้มาเลยนะครับ หลังจากที่สมมาผสมมา ตอนที่ผสมเพิ่นว่า มันก็บ่ได้ผอมขนาดนี้นะครับ แต่ก็แต่ก็ใกล้เคียงนะครับ มันขึ้นเพิ่นก็เลยผสม แต่พอผสมแล้วนะครับ มันก็บ่ขึ้นอีกนะครับ มันบ่ขึ้น มันบ่กลับสัดอีก เพิ่นก็เลยให้หมอมาซาวเบิ่ง นะครับ ผลสรุปว่าท้องนะครับ แต่ปกติแล้วควายท้องนะครับ มันก็สิ เนื้อหนังก็สิเต็มขึ้นมานะครับ มันแต่ว่านี่มันบ่แม่นเลยนะครับ ส่วนอาการของควายแม่นี้นะครับ ถ้าเปรียบง่ายๆก็คือ สามมื้อดีสี่มื้อไข้ เพิ่นว่านะครับ เจ้าของควายเพิ่นว่า ตั้งแต่เริ่มต้น เพิ่นเห็นอาการมัน เพิ่นเพิ่นว่ามันเพิ่นก็เอิ้นหมอมาเพิ่นก็หมอก็มาฉีดบำรุง ฉีดบำรุงมัน มันก็ซื่นขึ้นมาปกติ แต่ก็บ่อ้วน กินหญ้าก็ปกตินะครับ สองรอบสามรอบมาที่เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับ เว้นระยะประมาณ เดือน กว่าๆก็มีอาการอีกจั่งซี้นะครับ อีกประมาณเดือนกว่าๆก็เป็นอีก อยู่จั่งซี้นะครับ จนมาฮอดรอบนี้นะครับ มาฮอดรอบนี้แม่แม่นี่ เอ่อ มื้อวานนะครับมื้อวาน เจ้าของควายเพิ่นได้เอา หมอมา ฉีด แต่รอบนี้หมอฉีดยาฆ่าพยาธิให้นำนะครับ กับฉีดยาบำรุง เพิ่นก็เลยว่ารอเบิ่งมันสิอาการเป็นแนวใด แต่พอมาฮอดมื้อนี้มันก็ยังทรงโตครับ แต่ว่าบ่กินหญ้านะครับ บ่กินหญ้า หมอเพิ่นก็เลยว่ามื้ออื่นนะครับ เพิ่นสิมาฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับ เพิ่นว่าสิฉีดวัคซีน เพิ่นว่าน่าจะเป็นวัคซีน เพราะว่าตั้งแต่ครั้งก่อนนี่เจ้าของควายเพิ่นบ่ได้ฉีดเลยนะครับ มีแต่ฉีดแต่บำรุง มันก็ดีขึ้นมา แต่ว่าอาการเพิ่นว่ารอบนี้มันสิค่อนข้างที่จะเป็นแรงกว่าแต่ก่อนนะครับ ปกติหมอมาฉีดให้มื้อหนึ่งมื้อรุ่นมามันก็ดีขึ้นนะครับ อันนี้บ่ บ่ดีขึ้นเลยนะครับ อยู่ทรงตัวที่ ที่ของอาการของรอบนี้นะครับ แต่ปกติที่ผ่านๆมาควายแม่นี้อยู่สภาพนี้แหละครับ ทรงโตใน ในความผอม ในความบ่สมบูรณ์นะครับ ก็กินหญ้า กินหญ้าปกติ แต่ว่าคล้ายๆว่ากินบ่ บ่เต็มที่ปานใดนะครับ หมอสงสัยหรือบางทีอาจสิมีอิหยังในท้องก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ก็บ่รู้ว่าข้างในเป็นแนวใดนะครับ หมอเพิ่นเลยว่าเดี๋ยวสิฉีดวัคซีนเบิ่งมื้ออื่นนะครับ ว่าผลสิเป็นแบบใด มันสิดีขึ้นบ่นะครับ กำหนดคลอดของมันนะครับ เดือนสิงหา อีกสามสี่เดือน สามเดือน สามเดือนกว่าๆนะครับ ในราวๆสามถึงสี่เดือนนะครับ แต่เบิ่งสภาพตัวควายแล้วก็น่าเป็นห่วงนะครับกับลูกมัน บ่รู้ว่าจะเป็นแนวใดนะครับ แต่การเศร้านะครับในคลิปก่อน หมอบอกว่ามีลูกนะครับ มีลูกแล้ว รอเบิ่งครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เจ้าของเพิ่นก็บ่อยากว่าขายนะครับ เพิ่นก็อยากรักษา แนวมันก็อยู่นำกันมานะครับ มันก็คล้ายๆว่าเป็นความผูกพันนะครับ เพิ่นก็บ่อยากว่าเอาไปไสนะครับ ปัวจนถึงที่สุด รักษาจนถึงที่สุดแล้วกันครับ เพิ่นว่า เพิ่นเว้า เพิ่นเว้ากับผมไว้นะครับ แต่มันเป็นความผูกพันคือว่านั่นล่ะครับ ไผเลี้ยงไผก็มักนะครับ ไผเลี้ยงไผก็สงสารนะครับ ส่วนนั้นลูกมันนะครับ อ่า ตัวที่ย่างมานี่บ่ เป็น เป็นลูกคอกอีกแม่หนึ่งนะครับ จากสภาพเพิ่นว่าทรุดแรงนะครับ ในรอบนี้ทรุดแรง มันเรื้อรังคล้ายๆว่ามันเรื้อรังมาหลายรอบแล้วนะครับ แต่บ่รู้ว่ารอบนี้จะเป็นลักษณะแบบใดนะครับ รอเบิ่งอีก ซึมมาได้สองสามมื้อนี้ครับผม คล้ายๆกับที่เพิ่นว่านะครับ ที่เพิ่นว่าไว้ว่าไข้ ไข้สามมื้อนะครับ น่า น่าสิ หรืออาจสิบ่แม่น หมอก็บอกบ่ถูกนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นฟังอาการเบิ่งมันที่มันเคยเป็นมาเนี่ย คล้ายๆว่ามันเรื้อรังเป็นแนวอื่นมานำนะครับ เป็นแนวอื่นก็เป็นไปได้นะครับ มันบ่แม่นว่าควายสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วมาทรุดลง อันตัวนี้คืออาจสิเป็นไข้ตัวนั้นก็ได้ แต่นี่มันมาหลายรอบแล้วนะครับ สามสี่รอบแล้ว เป็นมาหมอมาฉีดก็ดีขึ้นจักหน่อยนะครับ แล้วก็ทรงตัวมา ในลักษณะแบบนี้นะครับ มีเปอร์เซ็นต์นะครับ เพิ่นว่ามีเปอร์เซ็นต์ มีหยังที่อยู่ในท้องนะครับ คล้ายๆว่ามันกินหยังเข้าไปแล้วมันบ่ย่อยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์สูง แต่เพิ่นก็ว่าสิลองรักษาเบิ่งรอบนี้นะครับ ว่าเป็นแนวใด โอ้ ผอมแรงครับ ผอมแรง ซูบแบบคักเลย อ่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าจั่งว่ากันเบิ่งนะครับ ว่าพอรักษาแล้วมันสิดีขึ้นบ่นะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ รอบหน้าจั่งว่ากันใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ